สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้ว แล้วก็ผมก็ไปแอบทำดาบโล่มาเป็นที่เรียบร้อย ไปไง เท่ไหม ตอนนี้ทำได้แค่ขั้นแรกนะ อีกขั้นหนึ่งต้องไปหาของก่อน แล้วก็ไปทำอาวุธใหม่มาชิ้นหนึ่งก็คือหอก บวก defense หก แล้วก็แรงกว่าเดิมเยอะเลย คมเยอะกว่าเดิมนิดหน่อย แล้วก็ผมก็ไปแอบเล่น quest มา quest มันเยอะผมก็เลยไปแอบเล่น สุดท้ายมัน <laughs> กลายเป็น quest อัปเกรดเฉยเลย ทั้งที่ผมยังไม่ได้สู้บอสอีกตัวหนึ่งนะ คลิปนี้ก็เลยแบบมาสู้กับบอสที่ผมยังไม่ได้สู้ เพราะบอสที่ผมยังไม่ได้สู้เนี่ยมันมี cutscene ก็เลยเอ้ยงั้นเก็บให้ครบก่อน มันเป็นบอสอีกตัวหนึ่งแหละที่ผมยังไม่ได้สู้ นี่ไง ไป เราไปลุยกันเลย ลุยกันแบบรวดลัด แบบเร็วๆ ไอตัวนี้ชื่อเพซิออส เป็นบอสน้ำนะตัวนี้ ซึ่งจะต้องใช้ Sonic Bomb ในการขุดมันขึ้นมา มันจะว่ายอยู่ในน้ำกวน กวนตีนเราอะพูดง่ายๆเลยคือกวนตีนเราบ่อยมาก ผมก็เลยเตรียมมาหลายลูกอยู่ ผมเตรียมมาเจ็ดลูกนะในกระเป๋าผมอะแล้วก็อันนี้มันให้มาอีกสองก็เป็นเก้า น่าจะเพียงพอสำหรับการล่ามัน กิน ration ก่อนเลยสองขวด เพื่อจะได้มี stamina เอาไว้วิ่ง วิ่งแทงมัน ไอตัวนี้ตีแรงเหมือนกันนะ บอกไปก่อน คือถ้าไม่ได้ทำชุดมา บอกเลยโดนสักทีสองทีนี่คือแตกแน่นอน แต่ชุดผมกันน้ำอยู่ น่าจะโอเคอยู่ นี่ไง cutscene cutscene ที่บอกเลย ผมเห็นครีบมาแล้วผมนึกถึงปลาสิงโตในทะเลเลยวะไอปลาสิงโตที่อยู่พวกตามปะการังอะที่เขาบอกว่ามีพิษกันหรือเปล่า เนี่ยเห็นครีบมาแล้วผมนึกถึงปลาในทะเลอะเป็นแหลมแหลมแหลมน้ำหนามอย่างเงี้ย cutscene มันเสียงดังชิบหาย <laughs> เสียง cutscene มันโคตรดังเลย แต่ไม่รู้ว่าเสียงพูดผมกับเสียงเพลงอันไหนจะดังกว่ากันนะ นี่ไง โผล่มาพ่นน้ำสักหนึ่งที ไอตัวนี้ตัวโคตรใหญ่เลยวะไม่ได้เจอนานตัวใหญ่ขนาดไหนวะ ไหนดูเจ้ลืมไปละห้าปีไม่ได้เจอกันเลย มาเนี่ยฮัลโหล เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย มันโดดขึ้นมาเองเลยเว้ย โอ้โห แล้วโดดสกายด้วย โดดใกล้ๆหน่อยก็ไม่ได้ ฮัลโหล โอ๊ยโอ๊ยมุมกล้อง มุมกล้อง <laughs> อ้าว โอ้โห ดูท่าวิ่งมัน ท่าวิ่งแม่งไม่เหมาะกับตัวเลย อ้าว โดดลงไปอีกแล้ว อะไรวะ อ้าว แล้วก็โดดขึ้น อะไร แล้วจะลงไปทำไมล่ะเมื่อกี้ โห แล้วไปซะสุดแมปเลย ยังไง ฮึบฮึบอ้าวแทงไม่โดนว้าว แทงแทงแทงหลบหนึ่งทีแทงแทงแทงหลบหนึ่งทีเดี๋ยวเดี๋ยวกันก่อนเผื่อโดนแทงโอ้ย ฮึบ กัดก่อนแทงแทงไม่โดนไม่เป็นไรกัน ฮึบ มาแล้ว หนึ่งสองหลบข้าง หนึ่งสองอ้าว กัน <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรกันอย่างเดียวแทงหนึ่งแทง ฮึบแทงเฮ้ยโดนอยู่แล้วหลบไม่ทัน อันนี้ยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เฮ้ยแล้วมาทำไมอะลูก ไว้ โอ้โห ท่าวิ่งมันโคตรน่าเกลียดเลยเว้ย ปลามันเป็นปลาประเภทไหนวะเนี่ย มังกรปลาเหรอ ยังไง โอเคอันนี้ไม่โดดไม่โดด ต้องรอก่อนรอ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  รอให้มันเตรียมท่าพ่น ท่าโดด นี่แหละปาไปบิง โดดขึ้นมา เออนั่นแหละ ต้องขุดขึ้นมาง่ายๆหน่อย ถ้าไม่มี Sonic Bomb ก็ต้องรอให้มันขึ้นมาเองอะ รอให้มันกระโดดขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้ ฮึบฮึบโดดปุ๊บโอ๊ย ฮึบ เอานึกว่าจะโดน หนึ่งสองสามเอ้ยโดนป่าวะนะ โดนอยู่โดนอยู่ ปึ๊บ หนึ่งสองสามอ่ะไม่โดนไม่เป็นไรหนึ่งสองไม่โดนเลยเลยโอ้ย โดนเองอีก เจริญจริงๆหลบ ฮึบ แทงแทงแทงฮึบหลบ แทงแทงเอาต้องมีซุดกันบ้างเหรอวะ แทงเฮ้ยเฮ้ยกันไม่ทันโอ้โห เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยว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  เฮ้ย กินยาก่อนกินยาก่อน ขอสักขวดได้ไหม โอเค มันยังปราณีมันยังปราณี โอเคขวดเดียวพอ โอเค ฮึบหนึ่งสองอุ้ยแข็งตรงไหนวะ เฮ้ยโดดลบกัน แทงแทงแทงมันต้องมีซุดกันบ้างเอาเฮ้ย ขยันล้มจังกัน แม่ง Dark Souls อือหือ เฮ้ย กัน stamina หมดไม่เป็นไรแทงไปแทง กัน ไม่รู้จะท่าอะไรกันไว้ก่อนฮึบ ฮึบกันไม่ทัน เอ้ยไอมอนตัวเล็กล้มไปก่อน ล้มไปก่อนลุกล้มไปก่อน เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยกินยาขวดนึงดีกว่าวะ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนโอ้ย จะมาขวิดทำไมเนี่ย ฮึบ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 โอเค เอออีกสักขวดหนึ่ง แจมแจม ฮึบ ฮึบเออมีสะดุ้งยังไงยังไง มีสะดุ้งอ้าวเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง หนึ่งสองสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือฮึบ กัน นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่โดนว้าวโดนเองด้วย ฮึบเดี๋ยวใจเย็น อย่าพึ่งอย่าพึ่งพ่น โอเคไม่โดน แทงแทงแทงได้หนึ่งทีหนึ่งทีก็โอเค ฮึบ นึกว่าจะกระแทกนึกว่าจะกระแทกอือหือ เฮ้ยโมโหแล้วเหรอ โมโหมันวิ่งไปแล้วเฮ้ยพวกมึงยังไงวะ เกะกะอุ้ยโอ้ย เดี๋ยว หลบก่อน เดี๋ยวหลบก่อน โมลตีพวกนี้เดี๋ยวโดนบอสตีตาย ฮึบโอเค ไหนไอตัวนู้นยังไง อ้าวมันย้ายแมปแล้ว มันย้ายแมปมานี่เลยมารับเคราะห์ซะ อือหืออือหือ หือ ทำอะไรไว้เมื่อกี้ทำอะไรไว้ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้หือหือแหม พอคนไม่ตีก็แหม ไป มันอยู่ในแมปนั้นแหละ แบบข้างในมันเย็นมันหนาวกิน <laughs> กินยาร้อนไปก่อนเลยกินน้ำร้อนไปก่อนอุ่นๆไปต่อ ยังไม่ต้องรับ หอกหรอมั้งหอกเรายังไม่น่าจะทื่อเร็วขนาดนั้น ไป โอ้ยโหมาถึงก็ ดังตึงมาเลย มีมอนอะไรวะเนี่ย ปูไม่เอานะ ปูนี่ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ ไหนวะ ไหนอะ มันว่ายอยู่ตรงไหนอะ ไหนวะ เอ้า เอ้ย ไม่เห็นมันเลยไปไหนแล้วล่ะ อย่าบอกนะกลับไปแมปเมื่อกี้ อะไรวะ หรือมันใกล้ตายวะมันเลยไปแบบนู้นต่อ จะใช่เหรอเราแทงไปเราก็แทงไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนี่หว่า แต่อาวุธเราแรงขึ้นเยอะเหมือนกันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันใกล้ตาย กลับไปสิ นี่ไงว่าอยู่แมปนี้จริงด้วย ใช่ไหมได้ยินเสียง เสียงน้ำ ไหนวะ เอ้า มันก็มาอยู่นี่ เอ้า เอ้ามันอยู่ไหนวะ หรือมันอยู่แมปเมื่อกี้แต่เรามองไม่เห็น เนาะเนี่ยสุดท้ายก็มาเสียเวลากันตรงเนี้ย บอกคลิปจะแป๊บเดียวนี่ก็แปดนาทีกว่าจะเก้านาทีแล้ว เฮ้ยมันอยู่แมปนี้จริงเหรอ ทำไมเรามองไม่เห็นวะเมื่อกี้ อ๋อนู่นไง อ๋อมันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวขอเคลียร์ปูสัก สักหน่อยกัน ปูมันน่ารำคาญทำเสียจังหวะ เอ้าเผลอโยนได้นี่อีก เสียไปฟรีไปลูกหนึ่งเลยอีปูไอ้ ทำให้คนโลกตายซะ วิ่ง ชาร์จปู บึบบึบบึบ แทงโอเคไป ได้เวลาแล้วบอส มาเนี่ยอยู่สักไกลเลยเราปาถึงปะวะ ถึงแหละ นี่ไงขึ้น ขึ้นมา มาเจอกันยกสอง เมื่อกี้ไปวิ่งหาไม่เจอ ยังไง โอเค แทงแทงแทงปึ๊บ แทงแทงแทงอ่าล้มล้มอย่างนี้คือใกล้ตายใช่ไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงอ้าวล้มอย่างนี้ล้มอย่างนี้ไม่ตายก็ให้มันรู้กันไปไม่ตายก็ให้มันรู้กันไปเอาเฮ้ยหอก หอกทื่อโอ๊ย กัน เฮ้ยหอกทื่อทำไงหอกทื่อก็ต้องรับ เราจะรับทันไหมวะอ้าวเสี่ยงรับเลยแล้วกัน โอเคอือหือแลกกันได้ไม่เป็นไร ขอให้หอกคมมันพอ หอกคมคือคุยกันได้ แต่ขอกินยาสักขวดก่อนดีกว่ากันไว้ดีกว่าพลาด สักขวดโอ้โห สไลด์มาเกือบถึงเลย วิ่งก่อน เดี๋ยวโดน แทงแทงโอ้ย แทงแทงแทงปึ๊บ หลบแทงหลบหลบแล้วก็แทงโอ้ย อือหือ เดี๋ยวเก็บก่อน เฮ้ยมันจะวิ่งหนีอ้าว นึกว่าจะวิ่งหนีเห็นหันหน้าหนีแทงแม่งเลยแล้วกันโอ้ย เดี๋ยว อย่าพึ่ง อือหือ เดี๋ยวขอกินยาสักขวดหนึ่งก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ โอเค ยังปราณีกันอยู่ แรงเหมือนกันในตัวนี้ ขนาดชุดเรากันน้ำแล้วเนี่ย โดน damage กายภาพเข้าไปแรงเหมือนกัน ปึ๊บลบหนึ่งสองสามปลาฉลามตายหา เรียบร้อย โอ้สิบเอ็ดนาที โดยประมาณ ถ้าตัดเวลาโอ้ยเสียงหายเมื่อกี้ ถ้าตัดเวลาตอนเราเปิดคลิปหรืออะไรก็ ตัวนี้น่าจะเกือบสิบนาทีโดยประมาณ ก็เป็นตัวที่ตีแรงเหมือนกันเนี่ย โอเค ถ้าสังเกตดูดีๆตัวมันจะเลื่อมๆด้วยนะ เกล็ดมันสะท้อนอยู่ แต่เกมมันก็อย่างว่าเกมเก่าแล้วมัน texture มันดูไม่ค่อยเห็นหรอก มันแข็งตรงไหนบ้างวะ หน้าอกมันแข็งเหรอ โอ้โห ดูปากมัน ปากมันเขาทำฟันมาคมจัดแหละ อย่างกับปากฉลามเลย แง่น แง่ ฮึบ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 จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แง่ อ้าวโอเค เมื่อกี้จะกด เคลียร์ของพอดีเลย เฮ้ย ถือว่าสนุกเอาเรื่องนะ คือถ้าเป็นอาวุธอื่นนะอาจจะเล่นง่ายกว่านี้ก็ได้นะ แต่ผมแบบเล่นหอกมาตลอดไงไกด์ตัวนี้ ก็เลยเออเอาหอกมาเล่นดีกว่า คุ้นชินกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บของปึ๊บ สองพันแปด ถือว่าได้ราคาดี เรียบร้อยเพอร์ซิออสตัวแรก ต่อไป part หน้าก็คือบางกงกล้า ลิงภูเขา quest อัปเกรด เรียบร้อย ทีนี้เหลือ quest เดียวแล้ว เราเข้าไป เตรียมของหน่อยดีกว่า แต่ที่จริงก็ไม่ต้องเตรียมอะไรปะ เก็บ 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 เก็บของกัน อันนี้ไม่ได้ใช้ละ เก็บ เก็บ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปซื้อ potion มาใส่ใหม่ ไปกินข้าวดีกว่า ไปกินข้าวแล้วจบ part ก่อน สิบสามนาทีแล้ว เวลากำลังโอเค เอ้าแมวเลเวลแปดแล้ววิ ไปซ้อมต่อลูก แล้วก็มี skill อะไรมาใหม่ไหมเลเวลแปดแล้วนะ เอ่อ มี Shock Trap ยัง ยังไม่มีอีกเหรอ โอ้ยังไม่มี Shock Trap เว้ย เฮ้ยเฮ้ยกดใส่อะไรไปอะ อ๋อยังยังไม่ยังยังโอเค เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มองไม่เห็นปุ่ม จะกดซื้อ skill ซะแล้ว ขอกินอาหารหน่อยครับ เรากินเป็น เอ่อ อันนี้ แล้วก็เอาเป็น อะไรดี อันนี้แล้วกัน เรียบร้อยท้องเสีย เออ โอ้โห เลือดลดซะด้วย โอ้โห แล้ว quest ต่อไปต้องเจอบากงก้า จะไหวไหมเนี่ย เลือดลดตั้งแต่แรกเลย โอ้โหเชฟ โอเคครับ เอาไว้ <laughs> เอาเอาไว้เจอใน part หน้านะ part หน้าเป็นลิงภูเขาบากองกล้านะครับผม มอนที่ สู้ได้ค่อนข้างจะลำบากลำบนเหมือนกัน เพราะว่ามอนมันเร็ว ไปครับ เอาไว้เจอกันใน part หน้า ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูครับผม ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยครับผม บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันใหม่